คนละครึ่งเนี่ยคนมีตังค์ได้ประโยชน์คนไม่มีตังค์มันไม่มีจะครึ่ง ขอบคุณที่โอมิครอนมาโอมิครอนมาแทนเดลต้าแทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่วันนี้โอมิครอนมาเนี่ยคือปลายทางของการกลายพันธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นโอมิครอนมาเนี่ยมันเหมือนกับหวัดธรรมดาเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเข้าสู่ new normal เขาเขาแคร์อะไรไหมเขาแคร์จำนวนคนตาย วันนี้จำนวนคนตายมันน้อยมาก
อืม
น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ไม่สนใจจำนวนคนป่วยเพราะมันป่วยธรรมดามันป่วยเหมือนหวัดละ ตอนนี้โอมิครอนเนี่ยขอบคุณที่โอมิครอนมา โอมิครอนมาแทนเดลต้าแทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่วันนี้โอมิครอนมาเนี่ยคือปลายทางของการกลายพันธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นโอมิครอนมาเนี่ยมันเหมือนกับหวัดธรรมดาเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเข้าสู่ new normal เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละประเทศไหนจะฉลาดจะโง่ก็ช่างเถอะ สามเดือนนี้ มกรากุมภามีนาสิ้นเดือนมีนาเนี่ยเมษาเนี่ย เราจะเห็น การยูเทิร์นของหลายประเทศ แล้วในที่สุดทุกคนต้องกลับไปสู่ new normal เพราะฉะนั้นบางประเทศที่ ขี้กลัวหน่อย ขาดขาดความตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรก ผมคิดว่า มันควรจะจบคำว่าโควิดแล้วนอกจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องอยู่กับชีวิตอยู่กับปกติโควิดจะอยู่กับเราอย่างปกติที่ไม่อันตราย นะครับที่ไม่อันตรายแต่ หนึ่งคนคนที่ ที่เปราะบางอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ต้องฉีดวัคซีนนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขอเถอะ นะมันจะได้ทำให้แข็งแรงแล้วก็ภูมิมันจะได้สูงขึ้น แล้วก็ระมัดระวัง อย่าไป อย่าไปที่คนเยอะแยะเพราะเรายังไม่ค่อยแข็งแรง นะครับไปที่เยอะแยะก็ปิดหน้ากากสักสองชั้นเลยนะ ก็จะได้ปลอดภัยนะครับ
อืม
ก็เอาเอาตรงนั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นนี่ใครไม่ new normal ผมว่าประชาชนต้องเริ่ม new normal ได้
อืมครับอ่ะ
ไม่งั้นชีวิตมัน มันไม่ไหวนะฮะมันไปต่อยาก
New normal อะไรเขาข้าราชการเพิ่งสั่ง
ครับ
work from home ไปถึงกลางเดือนผมนี้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
ผมไม่เข้าใจจริงๆเรื่อง work from home ของราชการเนี่ย ผมไม่เข้าใจ
อืมครับ
วันนี้ ถ้าผมเป็นนายกนะ
ต่อไปเชิญครับ
ผมจะรีบเปิดเรื่องท่องเที่ยวเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่มีตัวอื่นที่ได้ควิกวินอ่ะเหมือนท่องเที่ยว
อืม
ถ้าไม่เปิดตรงนี้เนี่ยนายกเศรษฐกิจจะไม่จะไม่มองเห็น มองไม่เห็นแสงสว่าง เพราะฉะนั้นวันนี้หลายประเทศตกใจโอมิครอนกันปิดเศรษฐกิจกัน ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มเลยนี่ ถามว่าคุณแก้ไขปัญหาไข้หวัดได้ไหม วันนี้โอมิครอนมาอย่างนี้เนี่ย ผมอยากให้ประเทศไทยเราเนี่ย ถือโอกาสปรับ เข้าสู่ New Normal ได้แล้ว อันนี้แหละคือ new normal ของจริง ต่อไปโควิดจะอยู่คู่เราแบบโอมิครอนนี่แหละ ไม่ได้อยู่กลับมาเป็นดุร้ายเหมือนเมื่อก่อนแน่นอน เพราะมันกลายพันธุ์มันเจอมนุษย์ทำวัคซีนสู้กับมัน มันก็หลบเลี่ยงจนผลท้ายมันก็กลายมากลายพันธุ์มาเป็นโอมิครอนละเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องเตรียมเข้าสู่ ปกความปกติใหม่ และปรับเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้นะ ท่านนายก ถ้าท่านไม่รีบปรับเศรษฐกิจเนี่ยท่านพัง เชื่อเถอะว่าเศรษฐกิจวันนี้ของประเทศไทยเราแย่มากแล้วเนี่ย วันนี้ต้องอาศัยนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็อึดอัดอยากเที่ยวชิบผงเลย ก็มีไม่กี่ประเทศเปิด วันนี้ท่านเปิดเสร็จท่านก็ปิดปิดแล้วก็จะเปิดใหม่แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยคือท่านก็เอาให้ดี เอาให้มั่นใจวันนี้ถ้าท่านศึกษาดีๆท่านจะรู้ว่าโอมิครอนเนี่ย thank you นะ เชื่องดีเหลือเกินไม่ดุร้ายดีแล้วเราก็เปิดประเทศปกติแล้วก็ให้ทุกคน มี social distance ใส่หน้ากากนะอะไรแค่นี้พอแล้วก็ ไปเอาวัคซีนมาเพิ่มซะโดยเฉพาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาเตรียมให้คนไทยโดยเฉพาะคนที่เปราะบางเนี่ยมาฉีดวัคซีน boost ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งคือมีไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ย ทำซะท่านไปห่วงตรงนี้ดีกว่าท่านไม่ได้สนใจเรื่องที่มันควรจะเป็นเลยอย่างเช่นวัคซีนเอ่ยยาวันนี้เห็นได้ข่าวว่าสั่งยามาประมาณอะไร ห้าร้อยล้านบาท เพื่อจะเอายามาใช้สำหรับรักษาโควิดซึ่งดีฮะเอามาไว้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยมันน่าจะเบาลงเพราะมันเป็นโอมิครอน มันคงไม่กลับไปเป็นไอ้กอริลลาเหมือนอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้มันคงเป็นลิงไปแล้วล่ะ
อืม
นะเพราะนั้น
อืม
ก็เลี้ยงเลี้ยงลิงต่อไป นะครับมันมันอยู่กับเราแน่นอนมันไม่ไปไหนหรอก
อืม
นะครับแต่มันอยู่แบบเชื่องขึ้นเหมือนไข้หวัดเรานี่แหละก็มันก็กลายมาเรื่อยตอนแรกๆมันดุ นะครับตายกันเยอะเลยหลายล้านคนตอนหลังมาก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้สบายเรามีวัคซีนซะ วันนี้เราก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่อไปก็มีวัคซีนโควิด ก็เอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับมา New Normal เถอะให้ชีวิตนักเรียนกลับไปเป็นนักเรียนซะนักศึกษาไปเรียนหนังสือซะคนทำงานไปทำงานซะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวซะกิจการทุกอย่างเปิดซะไม่ต้องมาชีเราคนละครึ่งหรอกคนละครึ่งเนี่ยคนมีตังค์ได้ประโยชน์คนไม่มีตังค์มันไม่มีจะครึ่ง นี่
อืม
มันไม่มีจะครึ่งอย่างเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องเรื่องของของเอ่อโควิดเนี่ย นะครับถ้าเป็นเรื่องที่มันต้องรู้จริง หมอ บางที ก็รู้ไม่ไม่จริง ต้องเอานักวิทยาศาสตร์มาประกอบด้วย หมอที่รู้จริงก็มีที่สนใจศึกษาแต่หมอบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่ศึกษาเรื่องคู่ไปก็รู้เรื่องของไวรัสรู้อะไรแต่จริงๆแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์มา มาช่วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันระดมความคิด แล้วก็ควรจะกระจายการจัดการบ้าง อย่างวันนี้ เอาละกลับมาพูดถึงเรื่องปัจจุบันที่มีปัญหามากก็คือโควิดกับเศรษฐกิจ โควิดเนี่ย ผมพอจะสรุปได้เพราะโดนด้วยตัวเอง โดนด้วยตัวเองว่าตอนที่มันโดนมันมาใหม่ๆเนี่ย เชื้อมันดุมาก เล่นเอาผมเกือบตาย แล้วก็เชื่อว่าช่วงนั้นอัตราการตายก็สูง เพราะหนึ่งเชื้อมันดุ เชื้อมันมา เหมือนต้นน้ำอ่ะ น้ำมันพัดมาต้นน้ำมันแรงมาก ก็ เรายังไม่รู้วิธีดูแลมันรักษามันยังไง ก็เลยอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแก่คนอ้วนคนความดันสูงคนโรคหัวใจคนเบาหวาน อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าพวก vulnerable คือพวกเปราะบาง ไอ้ตอนนั้นมันแรงมาก แต่มันก็กลายพันธุ์มาเรื่อย นะกลายพันธุ์มา มาเป็นที่มาเป็นเดลต้าก็ยังดุอยู่ แต่วันนี้มันเหมือนเอาเหมือนมันเป็นกอริลลามา กอริลลาเสร็จมาถึงมาเป็นอะไรนะ อุลังอุตัง ก็ยังดุอยู่ แต่วันนี้มันจะเป็นชะนีแล้ว มันเป็นลิงแสมเป็นชะนีแล้ว นะก็เริ่มไม่ดุก็คือโอมิครอน ผมเข้าใจว่าโอมิครอนเนี่ยน่าจะปลายทางของการแปรกลายพันธุ์ของ ไวรัสโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแล้วโอมิครอนเนี่ยอย่าไปตกใจมาก ทำไมที่อเมริกากับที่ยุโรปตัวเลขช่วงนี้เยอะ เยอะเพราะหนึ่งเนี่ย ที่ดูไบก็ก็เยอะเพราะอะไรไหม เพราะว่าทุกคนตกใจครับ พอข่าวมันมาโอ้โหตกใจจากอเมริกาจากยุโรปข่าวมันขึ้นมาเป็นสึนามิเลยสึนามิของข่าว คนก็วิ่งไปขอตรวจกัน วันนี้เนี่ยลูกๆผมเตรียมกลับบ้านเนี่ยจะไปตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ย โอ้โหคิวยาวมาก ต้องต้อง ต้อง รีบจัดการตรวจกันใหญ่ ก็เพราะว่าไอ้คนไปตรวจเยอะมากไม่เมื่อก่อนคนไม่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้คนเยอะจริงๆเพราะคนอยากตรวจพอตรวจเยอะมันก็เจอเยอะ นะครับตรวจเยอะก็เจอเยอะแล้วตัวนี้อเมริกาอเมริกากับ อังกฤษที่ผ่านมาเนี่ยกับยุโรปเนี่ย มันเป็นคริสต์มาสไง พ่อแม่พี่น้องจะไปเจอกัน ก็ไม่อยากเอาโรคไปใส่พ่อแม่แก่ๆแล้ว ก็ตรวจกันใหญ่ตรวจกันใหญ่ก็เจอโอมิครอน ซึ่งโอมิครอนเนี่ยมันภาษาอังกฤษเรียกว่าว่าไอ้หมอหมอที่ที่อังกฤษที่ผมคุยด้วยเขาเรียกว่า mild flu คือเป็นหวัดอ่อนๆน้อยกว่าหวัดธรรมดาอีกที่อาการมันนะ อาการมันน้อยกว่าหวัดธรรมดาอีก เพราะแล้วอัตราการตายต่ำนะจะตายก็ต่อเมื่อคนที่เป็นโรคเปราะบางเป็นเปราะบางอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ย แล้วก็ปล่อยตัวร่างกายทรุดโทรมอะไรพวกนี้มันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาเลยที่ทำให้คนไข้หวัดทุกคนทุกปีมีคนตายนะครับ ปีก่อนโน้นน่ะปีก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยอังกฤษตาย สองหมื่น กว่าคนจากไข้หวัด แต่ใน สองหมื่น คนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เป็นมีความเปราะบางในสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโอมิครอนสิ่งที่น่ากลัว ก็คือคนที่เปราะบางต้องระวัง แล้วเชื้อมันจะเข้าทางจมูก มากกว่าที่อื่น เชื้อจะเข้าทางจมูกมากกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นก็ใส่หน้ากากให้มั่นคงต่อไป แล้วก็ อย่าไปกลัวมัน เป็นแล้วนี่ ห้าหกวันหาย แทบไม่ต้องใช้อะไรมากเลย นะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องกินยาอะไรมากมายเลย เป็นถ้ามันจะมีไข้ มันจะมีไข้อ่อนๆตอนก่อนนอน ก็ เอาพาราหรือไทลานอลเข้าไปสักสองเม็ดแล้วนอนตื่นเช้ามาก็ไม่มีไข้ นะครับ มันมันมีหวัดมีไอน้อยไอก็ไม่มาก ดังนั้นก็ อย่าไปตกใจโอมิครอน